สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ CoachSungko จากเพจ FitBalance กันอีกแล้วนะคะ วันนี้เนี่ยเป็นวันสุดท้ายของซีรีส์ Upper Body กันแล้วนะคะ แน่นอนว่าวันสุดท้ายต้องไม่ธรรมดาค่ะ วันนี้เราเอาท่าที่จะมาเอาใจสาวๆเลยนะคะ ก็คือท่า Tricep Extension นั่นเองเป็นการบริหาร หลังแขนนะคะ ใครที่แบบว่าโบกมือแล้วแขนแบบย้วยๆอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ท่านี้เหมาะมากเลยค่ะ ไม่รอช้าค่ะ เราไปกันเลยดีกว่าค่ะโอเค เหมือนเดิมนะคะ ท่ายืนนะคะ ก่อนที่เราจะไปสู่ท่ายืนถัดไป เริ่มต้นเราจะยืนกางแขนเท่า เออ กางแขนไม่ใช่กางขาเท่ากับหัวไหล่นะคะ แล้วก็ หยิบขึ้นมานะคะ แล้วก็เอาเอา liquid force หมุนขึ้นอย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วก้าวเท้าไปด้านหลัง ยืนให้มั่นคงนะคะ แล้วก็ยกแขนขึ้น เสร็จแล้วงอข้อศอกลงนะคะ นับเป็นหนึ่งนะคะ โอเค ทำทั้งหมด ทำท่านี้นะคะ ก็ทั้งหมด สิบสองถึงสิบห้า ครั้งนะคะ โอเคค่ะ ไปกันเลยค่ะ หนึ่ง สอง อย่าลืมบีบสะบักด้วยนะคะ สาม สี่ ห้า เกร็งหน้าท้องบริหารส่วนหน้าท้องไปด้วยนะคะ หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า โอเคค่ะ ทีนี้มาถึงท่าลงนะคะ เวลาลงนะคะ เราจะลงแบบนี้นะคะ เพื่อไม่ให้เกิดการบาดเจ็บที่แขนของเรานะคะ โอเคค่ะ ก็สำหรับซีรีส์อื่นๆนะคะ เราก็จะมีการถ่ายทำแล้วก็ทยอยเอามา แนะนำแล้วก็สาธิตให้กับทุกๆคนดูนะคะ ในส่วนของเรื่อง การออกกำลังกาย การทานอาหารเป็นสิ่งที่สำคัญควบคู่กันนะคะ แล้วสำหรับซังนะคะ ก็เรามีตัวช่วยดีๆนะคะสำหรับโปรแกรม Healthy Active Lifestyle นะคะ ก็คือ ผลิตภัณฑ์จาก Herbalife นั่นเองนะคะ ทุกๆครั้งเวลาก่อนที่จะออกกำลังกายหรือหลังออกกำลังกายนะคะ ซังก็จะทาน shake หรือ Formula One ของ Herbalife นะคะ เพื่อเป็นสารอาหารเนี่ยเข้าไปนะคะ ทั้ง ช่วยเพิ่มพลังงานให้กับเรานะคะ แล้วก็เข้าไปช่วยซ่อมแซมส่วนที่เราออกกำลังกายแล้วเกิดอาการฉีกขาดอะไรอย่างนี้นะคะ ให้ ร่างกายของเราเนี่ยกลับมาแข็งแรงแล้วก็ fit and firm นะคะ โอเค ก็สำหรับซีรีส์ Upper Body นะคะ ก็ขอจบไปแต่เพียงเท่านี้นะคะ ส่วนใครที่สนใจอยากจะเข้าโปรแกรมก็เหมือนเดิมนะคะ add ไลน์แล้วก็ทักโค้ชมาเลยนะจ๊ะ โค้ชตอบให้กับทุกๆคนนะคะ แล้วก็เปิดกว้างนะคะ ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่เพศไหน น้ำหนักหรือผ่านอะไรมา โปรแกรมของเราเนี่ยสามารถช่วยคุณได้นะคะ ยังไงมาเจอกันใหม่ซีรีส์หน้านะคะ บ๊ายบาย